กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนเบอร์สุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจันอีกคือเก่าพี่น้องเนาะกับช่องของบ่าวจัน Channel พี่น้องเอ้ยอ่ามาพบมาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้เนาะบ่าวจันอยู่ที่บ้านอ่าป่านามพี่น้องเอ้ยเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละเนาะกะบ่าวจันมาผู้นี้พี่น้องเอ้ยอ่ามาคนเดียวเนาะ <laughs> ขี่รถจักรคู่ใจของบ่าวจันมาพี่น้องเอ้ยเนาะเออกะถือว่าบ่าวเตียงเพิ่นกะไปอีกทางหนึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เออกะบ่าวจันมาบ้านป่านามื้อนี้เนาะบ่าวจันสิมาอัปเดตเฮือนของอ่าพ่อตู้พ่อตู้อพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าพ่อตู้อันที่เพิ่นอ่าใส่เพิ่นแตกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กะ ทางสร้างเพิ่นว่าไม้มันเบิดพี่น้องเอ้ยเออไม้มันเบิด แล้วก็สร้างเพิ่นก็หยุดว่าซั่นมื้อนี้เนาะอ่าบ่าวจันก็สิมาเบิ่งก่อนมันคืบหน้าไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเออกะอ่าทางอ่าประตูอเพิ่นนี่ก็มาขอส้นเซาเฮือนพี่เฮือนน้องก็หลายมื้อหลายวันแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเออแต่มามื้อนี้ก็ อ่าสิเข้าไปเบิ่งว่ามันไปฮอดไสแล้วเฮือนเพิ่นเนาะ เออก็ขาดเดือหยังแน่พี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวจันก็สั่งไม้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางสร้างเพิ่นก็กำลังแก่มาอยู่ว่าซั่นอ่าต้องไปรุ่นไปชมเบิ่งน้กันว่าขี้ได้งามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะไปพ่อพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมน้กันเลย กะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้กะบ่าวจันก็มาฮอดเฮือนผู้ตู้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ากะเฮือนเพิ่นกะโอ้ใส่สังกะสีเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปพี่น้องเนาะเข้าไป เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย โอ้โถพี่น้อง โอ้ เป็นโครงเบิดเรียบร้อยเนาะ เพิ่นก็มุงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ไม้ยังบ่พอเนาะอาจารย์ก็เลยสั่งมาอีกพี่น้องเอ้ย นี่อ่าทาง อ่ารถไม้เพิ่นก็กำลังแก่มาพอดีเนาะ <laughs> อ่าแต่ว่าสร้างเพิ่นคือสิบ่อยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นท่าไม้เนาะ เออน่าสิเป็นมื้ออื่นพุ่นแหละสร้างเพิ่นสิมาเฮ็ดศาลต่อพี่น้องเอ้ย เออ โอ้ทางสร้างไม้เพิ่น <laughs> โอ้สบายดี อ้าโต สั่งไม้แป้นพามาให้อีกพี่น้องเอ้ยอ่าซาวแผ่นเนาะ อ่าแล้วก็ไม้สี่แปดอีก ห้าโตพี่น้องเอ้ยเอามาให้เพิ่น อ่าเฮ็ดให้มันแล้วเนาะเพราะว่ามันก็สิยามลงไร่ลงนาเลยพี่น้องเอ้ย เอ่อกับฝนฟ้าลมฝนตกก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะสร้างก็ <laughs> เอ่อสร้างก็บ่อยู่ซ้ำมื้อนี้ โอ้แต่เพิ่นแอ้มเป็นเก่าเพิ่นนี่ เอ่อสิพอแต่ข้างข้างหลังพุ่นพี่น้องเอ้ยแต่ทางหน้าพี่เอาเป็นใหม่เนาะ มันบ่พอ เอ่อเผื่อเพิ่นม้างมันหยังได้ก็มันแตกมันหยังเนาะ <laughs> สบกราบสบายดีทั้งเฒ่าพ่อซะก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อ โอ้เป็นจังได เฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ซื่อๆ
นั่งเผาเฮือนนี่บ่
โดย
สร้างไปทางใดแหละสร้าง
จ้างเพิ่นไปนา
เออสร้างบ่อยู่มื้อนี้เนาะ
เพิ่นเบิด เบิดไม้แล้วเพิ่นไป
อืม โดยเพิ่นถามไหมบ่
โดย
เออเนาะน่ามื้ออื่นให้เพิ่นมาเฮ็ดให้เด้อ
โดย
เพราะว่ามื้อนี้ก็ลูกได้สั่งไม้มาให้เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เออครบบัดนี้เนาะคือสิพออยู่ดอกพี่น้องเอ้ยซาวแผ่นเนาะ ทางแป้นแป้นพา อืมแป้นไม้เลยบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้สังกะสีเพิ่นมุงเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ
โดย
โอ้เพิ่นก็ต่อทวนลงอีกเป็นข้างละเม็ดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางหลวงปู่เพิ่นว่าอยากให้มันเลื่อมยาวๆแน่ว่าซั่นเนาะกันพ้นศาสตร์ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอ่อแต่อันนี้ยังบ่ทันได้ อ่าใส่เนาะยังเบิ่งตอนนี้ยังบ่ค่อยฮู้ปานใดพี่น้อง อ่ายังบ่ค่อย เพราะว่ายังบ่แล้วเนาะ อ่ารอรออีกจักสองมื้อว่าจันทร์สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกพี่น้อง <laughs> เออ เดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องเลาะเบิ่ง อ่าเฮือนประตูเพิ่น คร่าวๆก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นทางด้านดังเด้อพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าไม้เพิ่นก็กบอยู่แต่ว่า อ่ามันเป็นไม้เก่าเนาะมันก็บ่บ่ อ่าบ่ขาวบ่งามปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ได้อยู่เนาะส่ำนี้เนาะ <laughs> เพิ่นใส่ก็พอได้ส่ำนี้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าทางสร้างเพิ่นก็ว่า ใส่ไปนำอ่าตำเด็กไปนำว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ นี่เนาะอันนี้ก็สิเป็นลูกติ่ง เอ่อเฮ็ดให้เพิ่นประตูเพิ่นเนาะ อืมอันนี้สิเป็นด้านดังเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นอันประตูเนาะ ประตูบงเยี่ยม อืมยังแต่ใบพี่น้องไอ้บัดนี้ <laughs> ถือว่าอันบงกบนี่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าอันนี้ก็อีกด้านหนึ่ง เออนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เอออันนี้ก็เพิ่นเลื่อมลงมาสูงอยู่เนาะ มาไกลอยู่พี่น้องเอ้ยถือว่ากันพ้นศาสตร์เนาะ เออ โดยทางหลวงปู่เพิ่นว่าอยากให้เป็นเสาดินพี่น้องเอ้ยต่อขึ้นมา บ่ให้ปวกขึ้นเฮือนเพิ่นเนาะ เอออันนี้สิเป็นข้างด้านใต้เด้อเนาะ ข้างตะเวนตกพี่น้อง อืม โอ้สร้างเพิ่นก็ สร้างไม้กำลังเอาไม้ลงลงอยู่ <laughs> โอเคเบิดเลยเนาะ โอ้ขอบใจละลายเด้อสร้างเด้อ สร้างอันนี้สร้างไม้พี่น้อง <laughs> เพิ่นแก่มาจากห้องเดือยโลดเนาะ อืมถือว่าครบแล้วเรียบร้อยพี่น้องเลย อ่าถือว่ากะ อ่าจ่ายเพิ่นไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะไม้แป้นอีกซาวแผ่นพี่น้องคือสิพอบัดนี้เพราะว่าทางด้านหลังเพิ่น เพิ่นก็แอมเรียบร้อยแล้วเนาะ ยังเหลือแต่ข้างทั้ง ข้างหน้าพี่น้องเลย <laughs> แต่ว่าไม้มันบ่พอเนาะสร้างก็ได้หยุดมื้อนี้สิแม่นไปปลูกก้าบ่สร้างก็ได้พี่น้องเลย สร้างก็สร้างเฮ็ดให้เฮ็ดนา เออ โดย ก็ยังบันไดเนาะพี่น้องเนาะเฮือนแบบบ่สูงเด้อพี่น้องเฮ็ดต่ำๆเฮ็ดให้ผู้เฒ่าเพิ่นอยู่ เอ่อขึ้นยากลงยากเนาะ <laughs> อ่านี่ได้กว้างอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ทันได้กั้นห้องให้ประตูเพิ่นเนาะไม้มันเบิดก็เลยสั่งมามื้อนี้ อ่าก็สิให้สร้างเพิ่น อ่าเฮ็ดกั้นห้องนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากั้นเสานี้ อ่าก็สิเป็นห้องหนึงเนาะจากข้างนี้ อ่าทางบ่อนนางดินก็อยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันแล้วเนาะ <laughs> เอ่อโดย อ่าก็อันนี้กันศาสตร์เพิ่นเอาลงต่ำอยู่พี่น้องเอ้ย เอาลงแบบบ่ให้คนเนาะกันคนพระ อ่าบ่อนนางดิน บ่อนประตูเพิ่นนั่งนอนดินเย็นพี่น้องเอ้ย นั่นก็สิเป็นกันศาสตร์คือกันแต่ยังทันได้แอ้มเนาะ ทางพุ่นสิเป็นบันไดทางขึ้นพี่น้องเอ้ย เอ่อสิเฮ็ดสามขั้นเนาะให้เพิ่น เอ่อส่วนนี้สิเป็น เฮ็ดกั้นห้องก็สิเอาเอาประตูใบหนึ่งเนาะใบใหญ่ เฮ็ดใส่อยู่นี่พี่น้องเอ้ยเออเบิ่งตอนนี้ยังบ่ทันฮู้เนาะ <laughs> ถือว่ายังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ก็ดำเนินการไปหลายเติบแล้วเนาะอ่ามีสังกะสีมุงเรียบร้อย อ่าสังกะสีนี่ก็เป็นแผ่นดูซิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางพระครูเพิ่นอ่าอยากให้เป็นแผ่นดูซิ่งอย่างดีพี่น้องเอ้ยอ่าก็ อ่าบ่าวจันก็ซื้อมาในราคา อ่าเม็ดหนึ่งร้อยสามสิบบาทพี่น้องเอ้ยอ่าก็ถือว่าเป็นแผ่นนาเนาะเกรดเกรดเอ่อศูนย์สามบ่เพิ่นว่า โดยความหนาของอันสังกะสีเนาะถือว่าเหยียบได้เลยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องบ่ต้อง อ่าย่านมันยุบว่าซั่นเนาะ <laughs> ทางอันอันเจ้าของห้านเพิ่นบอกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเออก็เลยเอา มาให้ประตูเพิ่นเนาะ ก็ถือว่าพอดีเพิ่นว่าซั่นเออ โอ้อันนี้ก็เลื่อมลงยาวเติบพี่น้องเอ้ย เลื่อมออกจากอันตัวเฮือนเนาะ ทางสร้างเพิ่นก็ต่อให้อีกทางพระครูเพิ่นว่าอยากให้ออกยาว ออกหนึ่งเมตรพี่น้องเอ้ยเนาะข้างละหนึ่งเมตร เพื่อกันสาดกันฝนบกกันฝนสะเนาะ <laughs> ก็ อ่าก็สิแน่นหนาก็เก่าอยู่พี่น้องเอ้ยบาดนี้มีนอกมีใน อ่าดีกว่าเมื่อก่อนอยู่หรอกเนาะ อ่ามีประตูประต่างให้ประตูข้างใน เออ ก็สิคุณเขียวให้มันแล้วไว้เนาะได้ขึ้นเฮือนให้เพิ่นเพราะว่ามันก็ใกล้สิลงให้ลงนาแล้วพี่น้องเอ้ย เออก็ สร้างก็อยากไปเฮ็ดให้ให้นาเนาะ <laughs> ก็เอายังอีกประมาณสองมื้อเนาะก็คือสิแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยเออ อ้าวเนาะ ไปจากเนาะพี่น้องไปถามความรู้สึกของประตูมีตู้ก่อนเป็นจังไดเฮือนมักอยู่บ่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าสบายดีเม สบายดีอีกรอบเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮานิบไมค์ก่อนแป๊บนึงโอเค โดยพากินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
โอ้ยกิน
กินเลยลูก
กินกับหยังมีหยังกินมื้อนี้
แกงลูกไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
เลย
<laughs> เป็นแต่แซ่บแท้แกงหน่อไม้เนาะหน่อไม้หยังไผไปหา
ว้าว
ไม่กระชากแม่
ไม่กระซ่า
แม่ตู้เจ้านี่นะไปนั่นนี่เลยแถวดอนนี่เลย
อืมมีตู้นี่บ่ไป โอ้มีตู้ก็ไปหาหน่อไม้ก็ได้
หากันชื่อกายเบื้องเดียวนี่
เบื้องเดียวนะไป
หามือเบื้องเดียวบ่โอ้โต มาแกงแกงเองบ่
เองเองกลุ่มเฮ็ดกลุ่มทำ
แกงเอง
อืม
เลยลูกเอ้ย
เป็นยังไงแซ่บอยู่บ่
ไปฉันเลยเนาะแกงลูกไม้
เออเนาะสองเท่ากินเนาะ
กินช่องเท่านี่แหละ
อืมพี่น้องเลยเป็นยังไงอันเฮือนซานมักอยู่บ่ทรง
มักลูกเว้ย
โอ้ยมากเลยลูก
ดีบกดีใจ
อืม
งานดีบกดีใจแล้วขอให้คำมา
เฮ็ด งาม
เออ
ยุ่งขอให้ช่วยให้สู้
งามที่ได้ตามพระเฒ่าอยากได้แหละของ
ชาตินี้ชาติหน้าแหละ
เออ
เฮ็ดชูงกับพระเฒ่าเฮ็ดเบือนขึ้นเบือนลงได้สามขั้นพอดี
ท่านก็บอกนั่นเลยบ่แม่น เว้าฉันเว้าชี้แต่ปานใดเด้แม่แม่สิได้ขึ้นมาเฮือนเพิกตัวเอง
เออกะ อืม โดย
ได้พอดีชนช้อนมืออยู่เดือนนี้
เออกะถือว่าได้ซำนี้แกโอ้ยเนาะ
ป้าทุก
เออ
ดีใจแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจว่า
ดีใจ
เออกะเพิ่นก็อยากให้ทาง
ดีแล้ว
เฒ่าพ่อเฒ่าแม่นี่ขึ้นง่ายลงง่ายว่าซั่นเนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดบ่บ่สูงพี่น้องเอ้ย
โดย
เฮ็ดเฮือนแบบต่ำๆแบบบันไดสามขั้นเนาะ
โดย
แต่ว่าตอนนี้เบิ่งก็ยังบ่ทันออกปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันยังบ่ทันแล้วเนาะ <laughs> เอ่ออีกจักมื้อสองมื้อเนาะ
โดย
คือสิสำเร็จอยู่เฮือนหลังนี้
ได้ ไม้มามันก็
เออแล้วก็เพิ่นก็อยากให้ขึ้นทันเดือนหกนี่แหละ
โดยโดย
เนาะเดือนนี้แหละ เอ่อเพิ่นก็สิส่งอ่าซื้อถ้วยบวงหยังแล้วที่นอนหมอนมุ้งนี่แหละเนาะ
โดย
มาให้ทางขึ้นเฮือนขึ้นซาน
โดย
เครื่องอุปกรณ์นี่แหละอ่าก็สิมีหลายคนอยู่บ่มาร่วม
โอ้ยจักสิมีไผ
เฮาคันเฮาเว้าเอาเพิ่นก็เพิ่นก็มาอยู่ดอก
<laughs>
หา
แต่มันเวียนเวียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาไปหาได้เนาะ
โดย
ก็หาแถวเฮือนใกล้เฮือนเคียงนำมื้อนี้
ได้แต่เฮาไปหา
ใกล้อาทิตย์นี้แล้ว
แหละเนาะ อืมพอเพิ่นมาอ่าร่วม
มัน เรียก
อ่ายินดีผูกมัดต่อต่อแขนเนาะ
หา นั่นแหละหาแนวบ้านแนว
โดย
เออ
มันบนพ้นชุดพุ่นแหละลูกเอ้ย
โดย <laughs> อันทางอันเฒ่าพ่อนี่ก็ฮู้อยู่บ่มื้อสันวันดีอันมื้อขึ้นเฮือนขึ้นชานนี่
บ่จักเลยภาษา
ไปหาเพิ่นเด้อหมอสูตรบ่ น้ำบ้านมีอยู่บ่หมอสูตร
มีอยู่
มี
ถามเพิ่นรู้จักดอก
อืม โดยไปไปถามเพิ่นแหละว่ามื้อใดมันอ่ามื้อดีมันงามแหละเพิ่นสิขึ้นให้เนาะ
โดยโดย
เออ <laughs> อ่าก็สิอยู่ในเดือนนี้แหละพี่น้องเอ้ย
สาธุ
อืม
เออ
เลยเนี่ยเอ้ย ผู้ข้านี่ให้วิทุกข์วิยากเถอะ
<laughs> โดย
ทุกข์ก็ได้
ก็สิได้มีบ่อนส้นบ่อนเซามีนอกมีในบัดนี้เนาะเฮือนเนาะ
โดย
อ่าก็มื้ออื่นก็ให้พ่อนำสร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้มันแล้วเด้อ
โดยโดย
เอ่อเดี๋ยวอันใบใบหน้าต่างใบประตูเดี๋ยวลูกสิเอามาให้อีกรอบนึงเนาะมามื้อนี้อันว่าจันมาผู้เดียว
โดย
<laughs> ลูกมาคนเดียวมารถจักรของลูกเองมื้อนี้เนาะว่าเตียงเพิ่นไปอีกทางนึงพี่น้องเอ้ย
นี่
เอ
อืม
อเออ
ได้ตีแล้ว
เดี๋ยวก็สิมาร่วมยินดีขึ้นเฮือนใหม่อยู่ดอกเนาะ
โดย
เออโดยโดยโดยก็ทำได้ก็ดีได้พี่น้องเลยเนาะ อยู
เออ่
แบบนอกบ้านแบบบ่ได้นอกปานใดอยู่อันแบบ
เออ
สงบอยู่พี่น้องเลย
สงบอยู่
ใกล้โรงเรียนเนาะอันนี้ก็เป็นโรงเรียน
เป็นโรงเรียน
โรงเรียนทางบ้านเพิ่นพี่น้องเลย
ว่าโรงเรียนนะ
เอ่อกะ ใกล้ถนนหนทางอยู่เนาะ
อืม
อ่าทางกะ รถแล่นอ้อมห้อมได้เบิดพี่น้องเลยเออใต้ต้นมะขามเนาะอันนี้ โอ้โตปู่ บ่ย่านบ่ย่านบ่พ่อตู้ว่าเวลาฝนตก
โยก็ย้านแน่
บัดแล้วจากนั้นลูกก็
อืม
เออได้จังให้อัน
ก็ย่านใช้เขาตอนนอก
เออให้เพิ่นตอนให้เด้อ
ครับ
ให้สร้างเพิ่นก็ได้
ท่านเนาะโดย
<laughs> อันนี้ให้ตอนให้ลุงให้มันต่ำหน่อยนิดนึงเนาะ
ตอนให้แล้วขอขอตอนแหละ
โดย
ย่านนั่นน่ะเวลาพายุเข้าย่านลมพี่น้องเลย
แม่นเลย
โอ้ ฟู เออกะทาง หลวงปู่เพิ่นก็อยากซอยอยู่อยากซอยเฮ็ดห้องน้ำห้องในอยู่เนาะก็สิเฮ็ดหม่องนี้แหละ
โดย
โอ้ยเฮ็ดให้
อ่าพอได้อัน
เฮ็ดให้ในท้อง
<laughs> บ่ได้ย่างไกลเนาะ
พอลูกอืมอันพอดีกว่า
เออกะอันนี้ผู้ละสิได้ย่างไปห้วยผู้ละเนาะ
อืมมันชอมชอมชิมชิมนี่แหละลูกเอ้ย
ไฟก็มันมันไม่มีเป็ดมันลูกก็มีแต่กว่าไผ่
อื
แค่แม่น
นั่น
ม
เว้าเว้าจอนจ้อนเข้านี่ให้ดีพ่อเจ้านี่
<laughs>
ไป
อืม
เออ
ค่อยซ้ำไปทักคนเฒ่าไป
พ่อแม่ของเท่าก็
อืมอ่ะจังใดก็เอาส่วนนี้ก่อนเนาะ
เท่าเลย
โดยโดย
ได้ขึ้นเฮือนขึ้นศาลแล้วจังว่ากันที่หลังเรื่องห้องน้ำห้องในพี่น้องเอ้ย
ได้ตัวนี้ก่อน
โดย
เออ <laughs> โดยโดยโดยเข้าก็อันมีอยู่บ่พอได้หนึ่งอันให้แขกคนเพิ่นมามือนี่
แต่
ยังอยู่ลูกยังสอบไปเข้าตั้งแต่พุ่นเลย
อืมเดี๋ยว
ยังเขาแต่
เอ่อตั้งแต่เอามาตะกี้คุณบ่
โดย
ยังบ่เบิดบ่
ยังยังสอบมันก็
พอแล้ว
<laughs> โอ
ไป้
โธ่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ หนึ่งชูเช้ามันกินแน่กว่ามันจะเปลืองในมานั่นนี่
เอ่อหนุ่งสร้างเพิ่นพร้อมบ่
อืม
ทางเพิ่นก็ไปถือมา
อืมให้สร้างเพิ่นก็กินข้าวอยู่นี่บ่
โดย
เออเนาะบางเทื่อเพิ่นก็เมื่อกินอยู่เฮือนเนาะ
แต่เพิ่นก็เมื่อมันแต่เพิ่นก็กินกิน
อืม
น้อยเทือและกินกิน
กินอยู่พี่ละตอนเที่ยงนะ
เออกินอยู่พี่คาบ
อยู่พี่
ตอนอืม
นึงเนาะ โอ้สร้างสองคนนึงใครอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ค่ำก็ ค่ำก็บางเทื่อเพิ่นก็กินคันมีอะไรกินบ่มีอะไรกินแล้วเขาก็เมื่อกินเฮือนเขา
เอ อ โดย
นั่นก็เก่ง
<laughs> จ้าแต่มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ซ้ำเนาะ
โอ้ยเพิ่นมาอยู่นี่
อืมสร้างเพิ่นก็
อยู่ใน
เพิ่นบัดไม้แล้วเพิ่นไปเพิ่นมาครอบ
เพิ่นท่าไม้บ่
ถ้า
โอ้ย
เออเฮาก็สั่งเพิ่นแต่มื้อก่อนพุ่นเนาะแต่ว่าทางโรงเดือยเพิ่นก็
ไม่
อ่าเดือยให้บ่ทันว่าซั่นมีแต่คนสั่งไม้
เลย
เออแม่นความแหละ
<laughs> เอ อโดยโดยโดยอ่ะสะเนาะจังใดก็ อ่าเดี๋ยวมารุ่นมาชมกันอีกเนาะเพราะว่าอีกสอง
อดทน
โดย
มื้อก็คือสิแล้วอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
อดทน
เออ
โดย
ไปนั่นแหละลูกเอ้ย
โดย เออ
นั่นแหละ
เอ่ออีกจักสองมื้อก็คือสิได้เตรียมขึ้นเฮือนใหม่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เดี๋ยวขึ้นได้ขึ้นอยู่
อ่ะสาพี่น้องเอ้ย
สิไป
ที่
เธอจะไปถาม
อื
บน
ม
เบิ่งเพิ่นผู้เคยเป็นบทเป็นหมอขึ้นเฮือนนั่นแหล้วหามื้อหาวันให้ลูก
ลูกเฮ็ดลูกทำให้แล้วแม่ก็สิป้า ทุก อืม
<laughs>
ทำสิดีอกดีใจ
เออได้จังโทรบอกเฮาอีกที่หนึ่งเนาะ
โดย
อ่าบ่ามื้อใดวันใดพี่น้องเอ้ย เออแต่ว่าทางหลวงปู่เพิ่นก็ว่า ประมาณวันที่เก้า ประมาณยี่สิบหกเนาะประมาณที่ยี่สิบหกนี่แหละ
โดย
ยังอีกหลายมื้อเติบอยู่พอดีแหละเฮือนแล้วเนาะ
เออพอดีแล้วครับปฏิจหก
<laughs> เออโดยโดยอ่าแต่ก็เฮือน อ่าทรงเฮือนทรงซานเพิ่นนี่ก็ แบบแน่นหนามีนอกมีในบัดนี้เนาะ
โดย
แบบให้
มีนอกมีใน
อ่าเวลาบ่อยู่เฮือนอยู่ซานก็อัดล็อก
แต่ก็จะ
เออ
ประตูไว้
แม่ผู้บ่เคยมีแน่นใช่จะโอ้จื้นช้ำได้
ใส่กระเตไว้
เออ
ว่าแต่ช้ำสิจื้น
โดย
อืม
อ่ะสะเนาะมื้อนี้ก็เฮาก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนแม่เอ้ย
มันมีเลยลูก
อ่าบาดฮอดมื้ออันใกล้สิเตรียมขึ้นเฮือนก่อนเนาะสิเอาแนวอยู่แนวกินมาให้
โดย
เอ่อพอได้เอิ้นเพิ่นก็ฝากเงินมาให้แล้วให้ซื้อหมูจักโลจักใดเนาะ
โดย
พอได้เอ่อลาบสู่หมูกิน
บ่ได้หมูก็เอาไก่ลูกไก่โอ้ยหมูแพงเท่าไรลูกเห็นว่า
<laughs> โดย เอ่อหมูหมูเพิ่นก็สิซื้อให้อยู่แต่
แพงแท้
เออ
ว่าไก่นี่ ทั้งพ่อพ่อมีอยู่บ่ไก่พอเป็นพระขวัญพระหยัง
ได้อยู่เพิ่นหา
พอได้อยู่เนาะ เออให้พ่อหาจัดหาเด้อเด้อ
โดย
เออเตรียมไว้โลด <laughs> เอาซะเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ว่าจันมาบ่พบบ่พ่อสร้างเพิ่นเนาะพอเดี๋ยวอีกสักสองมื้อเดี๋ยวลูกสิเอาใบมันตั้งมาให้เด้อบอกสร้างเพิ่นไว้เนาะให้เพิ่นเฮ็ด
แม่ เออบ่พอ โดย โดย สิบอกเขาไว้
แอมให้มันแล้วซะ <laughs> เอ่อบันไดก็ให้เฮ็ดเดี๋ยวเฮาสิคุยกับเพิ่นเองดอกบัดใดเนาะ
โดย
เอ่อเฮ็ดบันไดใหญ่ขึ้นให้เพิ่น เอ่อแล้วมื้อนี้ก็มาอ่ามาจ่ายค่าเพิ่นแก่ไม้มาให้เนาะมื้อนี้
โดย
เอ่อเดี๋ยวก็ให้เพิ่นเฮ็ดลองเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมารุ่นมาชมกันต่อมันสิงามส่ำใดเนาะมีนอกมีในจังใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้ลูกอันขอไปก่อนเด้อพอเด้อโดยเดี๋ยวมื้อหน้า
ๆอืม
ให้
สิมาใหม่เด้อ
โอ้ให้ลูกที่ดีไม่แห้งไปฮอดมาถึงฮอดบ้าน
โดยสู้ๆเด้อพ่อก็อยู่ดีมีแฮ
ฮอด
ถึงเฮือน
งเนาะ
บ้านถึงเฮือนลูก
อยู่ดีไม่แห้ง
<laughs> โดยโดยโดยอันอันส้นอยู่ไสพ่ออันตอนนี้
เอ้ย โอ้ยหนัก
ขอส้นเพิ่นอยู่นำเฮือนใกล้นี่บ่
เออ
ชนไอ้นี่แหละ
เออ
เอ
มันก็ล่างให้ห้านเตียงหั่น
อพี่น้องเอ้ย โดยโดยอยู่อันอยู่เตียงนี่บ่
เออ
โอ้พี่น้องเนาะ
เตียง
เออ อ่ะสะโอเคอีกอดอีกจักสองสามมื้อจังมานอนเฮือนใหม่เนาะบัดนี้เนาะ
ไปทุกข์ โดยโดย
<laughs> อ่ะมื้อนี้ไปก่อนเด้อแม่เด้อโดยโดยโดยสบายดี เออโอเคเนาะพี่น้องเนาะ กะเอ่อสร้างกับบ่อยู่พี่น้องจักสิคุยกับไผบัด <laughs> ไม่ก็เอามาครบแหละเนาะเออทางประตูเพิ่นก็ อ่าอยู่กันสองคนสองเฒ่าคือเก่าบ่ได้ไปใส่งอมๆแง้มๆอยู่พี่น้องเอ้ย เออเนาะ ผู้บอนเพิ่นซนเพิ่นเซาอยู่ ขออยู่เฮือนหลังนี้แหละพี่น้องเอ้ย เอออยู่ตะลุ่มตะล่างเพิ่นท่าเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเออก็หลายคืนนั่นแหละว่าซั่น เออขอนอนนำเพิ่นท่าเฮือนใกล้เฮือนเคียงเนาะ เออเพิ่นก็ให้เอ่อซอยเดืออยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เนาะ เออโดยโดยโดยอ่ะสะเดี๋ยวพ่อจันกสิพาพี่พน้องเลาะชม เอ่อเฮือนซานประตูจักเด็กจักหน่อยก่อนเนาะเพราะว่าสร้างบ่อยู่ เออนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นทางบันไดวนบันไดขึ้นเนาะ เออบันไดขึ้นเฮือนเพิ่น อ่านี่ก็สิมีมีนอกมีในเนาะแต่เบิ่งตอนนี้ยังบ่จักพี่น้องเอ้ยมันยังบ่ทันมีโครงห้างเนาะ อ่ะเดี๋ยวอีกจักสองมื้อเดี๋ยวว่าจันสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเด้อ อ่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ว่าจันก็ อ่าสิพาพี่พาน้องซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในเพิ่นแหละสิมาใหม่เนาะ เออเพราะว่าเฮือนเพิ่นก็บ่น้อยบ่ใหญ่ ก็เป็น อ่าสี่คูณหกเมตรเนาะสี่คูณหก เออก็บ่กว้างบ่หอม บ่น้อยบ่ใหญ่ขึ้น เอ่อง่ายลงง่ายเนาะอ่าเฮ็ดให้ผู้เฒ่าเพิ่นอยู่ <laughs> เออ ก็งามอยู่พี่น้องเอ้ยเออแต่ว่าไม้มันก็สิเอ่อดำแน่เนาะเพราะว่าไม้เก่าพวกนั้นเนาะ อ่าตัวนั้นสิเป็นไม้เก่า อ่าตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยสิเอาทางหน้าบ้านพี่บัดนี้เนาะเออโดยโดยโดย อ่ะจังใดก็ อ่าเป็นกำลังใจให้พ่อตู้เนาะอ่าสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยได้นอนเฮือนใหม่ใส่หญ้างามแล้วแหละบัดนี้เนาะ <laughs> อ่าสำหรับเงินทั้งหมดทั้งมวลเนาะอันนี้ก็สิเป็นเงินของหลวงปู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยหลวงปู่ปัญญาศิลาภรณ์เนาะอยู่ทางวัดอัมพวันแก่น้อยพี่น้องเอ้ยอำเภอเมืองกาฬสินธุ์พุ่นแหละอ่าเพิ่นได้เบิ่งได้ชมคลิปเด็กแรกของอันบ่าวจันกับบ่าวเตียงเพิ่นเนาะมาถ่ายประตูเอ่อเพิ่นก็ได้คิดต้นสงสารว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็เลยอยากซอยเรือให้ประตูนี่มีบ่อนโซนบ่อนเซาเนาะก็เลยซื้อที่ดินนี้ได้ให้เพิ่นเนาะพี่น้อง ในราคาอ่าหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพี่น้องเอ้ย อ่าก็กว้างอยู่ได้ผู้เนาะ เดือที่อีกอ่าหลายอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็เพิ่นก็ได้ปลูกเฮือนหลังนี้ให้อีกเนาะอ่าซื้อเฮือนหลังเก่าเพิ่นมามามาใส่มากบให้มันใหม่เนาะแต่ว่าก็ยังเป็นคราบเก่าอยู่พี่น้อง <laughs> เออแต่ก็ต้องมาดุนมาส้มมาเบิ่งกันอีกเนาะว่าสิคิดได้งามจังใดตอนนี้ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจันก็สิฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเออไปพบไปเจอกันมื้อหน้าพุ่นแหละอ่าเดี๋ยวบ่าวจันก็สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันก็สิขอลาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าสิ โดยเนาะก็เดี๋ยวมื้อหน้าสิมา อ่าอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะสำหรับมื้อนี้กับอาจารย์ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวจันแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยโดยบ่ข้ามโฆษณาของบ่าวจันเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ไปก็แล้วเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะไปเด้อเด้อ